วิธีเปลี่ยนพรีเมียม ID สำหรับคนที่มีพรีเมียม ID อยู่แล้ว ต้องการเปลี่ยนใหม่ เพื่อนๆจะต้องยกเลิกอันเก่าก่อนนะคะ ถึงจะซื้ออันใหม่ได้ และวิธีซื้อพรีเมียม ID อันใหม่ ตอนนี้ซื้อผ่านแอปไม่ได้นะคะ เช่นครูแวนด้ามีมือถือที่เป็นระบบ Android ครูแวนด้าจะซื้อผ่านมือถือ อย่างตอนนี้ไม่ได้แล้ว แต่สำหรับคนที่มี iPhone ระบบ iOS นะคะ จะซื้อผ่านมือถือซื้อได้ แต่ว่าจะต้องซื้อผ่าน Apple ID แล้วก็ติดสัญญา 13 เดือน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีข้อจำกัดยุ่งยาก แนะนำให้ไปซื้อผ่านคอมพิวเตอร์ เข้าเว็บไซต์แล้วก็ซื้อเลย
ในคอมพิวเตอร์แล้วก็ search คำว่า manager.line.biz ค่ะ มาแล้วขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็มาที่ Line Official Account ของเราจะใช้บัญชีไหนก็เข้าไปที่บัญชีนั้นนะ แล้วมาที่ตั้งค่าด้านขวามือ เห็นไหมคะ ที่เป็นรูปฟันเฟือง คลิกเข้าไปเลยค่ะ ให้มาที่ตัวที่ 2 นะ ที่เป็นรูปแผ่นกระดาษนะคะ แล้วก็มีรูปเงินมาที่ Premium ID คนที่ต้องการลบสามารถคลิกลบสีแดงๆนี้ได้เลย แล้วมันก็จะลบ Premium ID เดิมของเราออกไป แล้วเราก็สามารถซื้อ Premium ID อันใหม่ได้เลย แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าชอบความรู้ดีๆ แบบนี้ ติดตามได้ที่ Line @vanda หรือที่เพจครู Vanda สอนมือใหม่ใช้ Line OA นะคะ สวัสดีค่ะ